นะมีอาการปวดข้อมือเนาะแล้วก็โทษทีนะเวลาตรวจ de Quervain เนี่ยให้ให้กดนิ้วโป้งโคนนิ้วโป้งแล้วก็กดลงมาแบบนี้คนไข้จะเจ็บตรงนี้มากถ้าเวลาเรามาคำเนี่ยคำตรงนี้มันจะสะดุดเลยมันจะเป็นปุ่มๆหนาๆขึ้นมาตรงเนี้ยมันบางทีมันแข็งเหมือนกับที่ว่าเป็นกระดูกนะแต่จริงๆมันไม่ใช่กระดูกนะมันเกิดจากปลอกหุ้มเส้นเอ็นที่มันหนาตัวขึ้นมาแล้วก็ไปกดเส้นเอ็นเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาการรักษาเนี่ยหนึ่งก็คือฉีดยาสองคือมันต้องไปตัดไอ้พังผืดตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันหนาๆตัวนี้ออกถ้าเกิดไม่ตัดอีกมันก็จะเป็นซ้ำได้อีกเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราตัดออกมันจะหายนะแต่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราไปยกหนักอีกมันก็จะมีอาการปวดได้อีกเนาะ
ค่ะ
ต้องนิดหนึ่งไม่ต้องเก่งนะเจ้า
เจ้า
เลยเนี่ยตรงที่บอกว่าอันนี้คือกระดูกอันนี้คือเส้นเอ็นเนาะนี่คือเส้นเอ็นที่มาเนี่ยไอ้ที่หนาตัวนี่คือดำๆตรงนี้เลย
อื
เนี่ยที่ที่ว่ามันมันรัดอยู่ตรงเนี้ยให้เวลาเรากินเราเราทำเนี่ยเราเราจะฉีดยานี้แล้วไปตัดตรงเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้ดำๆตรงเนี้ยที่มันหนาตัวขึ้นมาตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เลยนะ
ม เจ้า
ชัดเจนอันเนี้ยเขาเรียกเป็น de Quervain เป็นปลอกหุ้มเอ็นที่มันหนาตัวขึ้นมาครับเนี่ยเนี่ยเข็มเหนือเข็มตรงนี้ที่มันเป็นพังผืดเนี่ยตรงนี้ที่เป็นพังผืดยาวิ่งไปปลายนิ้วนะเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้แหละเนี่ยไอ้เหนือเข็มตรงเนี้ย
เจ้า
ที่มันเป็นพังผืดเจ้าตรงนี้เลยนะไอ้ก้อนเนี่ยดำๆตรงเข็มนี่เลย
อืม
ที่ผมแทงเข้าตรงนี้เนี่ยตรงนี้เห็นไหม
ค่ะ
ผมพยายามจะล่อนล่อนให้เห็นเห็นเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ที่เหนือเข็มตรงนี้นะ
เจ้า
อันนี้เป็นพังผืดที่หนาตัวขึ้นมาเนาะ
อืม
เนี่ยตรงนี้แหละเราจะตัดตรงนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
อ่า